มื้อนี้หกโมงครึ่งแล้วได้พี่น้องแต่ว่าอากาศมันมันบ่ค่อยครึ้มแห้งเบิ่งบรรยากาศยามค่ำพี่น้องจ๋า ตะวันใกล้ตกดินแล้วพี่น้อง หน้าบ้านเลยพี่น้อง เล็กสิมาต้ม อีกระปูหน้าบ้านนี่เล็กดังไฟไว้แล้ว มันบ่หนาวปานใดได้พี่น้องนะกระปู นี่หม้อเล็ก จัดการเลยเฮา นี่จ้ะพี่น้องจ้าเล็กแยก แยกต้มเด้อพี่น้องกามมันเล็กสิเอาไปต้มแต่ว่ากระดองมันเล็กสิแกะเอาพี่น้อง เล็กสิ เบิ่งตัวใดมันมีเนื้อเล็กก็สิเอาไว้ถ้ากินพี่น้องจ้า เนื้อมันบ่ค่อยมีมันมีเนื้อแต่ในกามมันพี่น้องแล้วก็ไข่มันในกระดองมันพี่น้องจ๋าเล็กเลยก็สิมาแยกออกแกะออกให้ เอาแต่อัน ไข่มันกับน้ำมันมันพี่น้องเอาไปเฮ็ดอาหาร เล็กสิลองเบิ่ง นี่ มันจังกินง่ายพี่น้องจ๋า เล็กสิขูดขูดเอาแต่ไข่มันแบบนี้เลยเอาส่วนจุกเอาในกระดองมันพี่น้อง แล้วเล็กค่อยสิไปกรองออกเอาแต่ไข่แต่น้ำมันมันพี่น้องเล็กก็สิเอาไปเฮ็ด ห่อหมกลองเบิ่งพี่น้องจ๋า การทดลอง อาหารของเล็กนี่ล่ะพี่น้อง กินง่ายบ่ต้องไปเฮ็ดอันมันกินยากพี่น้อง สิเอาไปผัดผงกะหรี่มันก็กินยากพี่น้องไปแคะไปแงะไป กินยาก เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องสิได้กินง่ายๆนี่แคะเอาแต่ไข่มันเลย กล้ามมันน่ะมีเนื้ออยู่พี่น้องมันแข็งแข็งเลยพี่น้องจ๋ามันต้องทุบต้องแงะมันจะสิกินได้พี่น้อง แต่มันก็แซ่บอยู่ ไปเบิ่งกันเลยแล้วแล้ว นี่จ้าเพื่อนๆอีปูอัน มันปูในกระดองที่เล็กแกะออกพี่น้องจ๋า นี่ ดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้เล็กสิมาเฮ็ด เฮ็ด การทดลองพี่น้อง <laughs> เล็กได้กระปูมาแต่ว่าเล็ก สิเฮ็ดผัดผงกะหรี่มันก็กินยากพี่น้อง มันเป็นจังซี่เล็กเอาออกจากกระดองมันเป็นน้ำพี่น้อง บัดนี้แฟนเพิ่นก็อยากกินน้ำ เพิ่นก็ว่ามันเป็นตาแซ่บเพราะว่าแต่ขันคนสวีเดนเด้อค่ะเขาสิต้มแล้วเขาก็สิแกะกินกับ มายองเนสซื่อๆพี่น้องมันบ่เป็นตาแซ่บ เล็กก็ได้ คันสิผัดผงกะหรี่กะ ต้องเอาเนื้อมันมาผัดเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้มันบ่มีเนื้อมันเป็นอันในกระดองมันนะคะไข่มัน เล็กก็เลยมาคิดไปคิดมาเล็กเลยสิเฮ็ดอีหยังดอกนี่พี่น้อง อาหารมั่วพี่น้อง <laughs> สิว่ามั่วก็มั่วแล้วพี่น้องแต่ว่าเล็กสิใส่อัน เขาเอิ้นอีหยัง เล็กสิใส่อันน้ำพริกแกงกะหรี่นี่พี่น้อง ซ่องนี่แหละ เพราะว่าแฟนเล็กเพิ่นกินน้ำมันจะสิบ่เผ็ดพี่น้อง เล็กก็สิผสมนี่ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยเล็กสิผสมมั่วๆนี่ล่ะแล้วเล็กก็สิเอาไปนึ่งแต่ว่าเล็กสินึ่งใส่ถาดอันนี้พี่น้องเล็กสิเทลงนี่แล้วเล็กก็สินึ่งเลย เด้อพี่น้องเด้อ เล็กก็เอา น้ำพริกแกงกะหรี่นี่ค่ะพี่น้องจ้าเล็กใส่เบิดถุงเลย เล็กเอาออกแล้วทีนี้ก็ เล็กบ่มีกะทิเด้อเล็กมีอันวิปครีมเล็กก็เลยใส่วิปครีมลงไปพี่น้องจ้าจักหน่อยๆบัดนี้ก็ใส่น้ำตาลจักอีดนึง ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง แล้วเล็กก็ใส่รสดี ช้อนหนึ่งพี่น้อง เพื่อความเข้ม อืม ใส่รสดีเสร็จแล้วก็ใส่ ผสมขยำขยำให้มันเข้ากันเทิงน้ำพริกเทิง วิปครีมเทิงน้ำตาลเทิงรสดีพี่น้องให้มันเข้ากัน พอมันเข้ากันแล้ว เล็กก็สิเอาอันนั้นมาใส่พี่น้องมันสิเป็นหน้าแบบนี้ เล็กสิใส่อันไข่นำ สองหน่วยพี่น้อง เล็กสินึ่งสองถาดพี่น้อง ผู้ละถาดกับแฟน ถาดไผถาดมันพี่น้อง นี่ ไข่สองหน่วย ขยำให้มันเข้ากันพี่น้องจ๋า จักอีหยังของเล็กดอกพี่น้องถ้าติดตามตอนมันแล้วเด้อมันสิเป็นตากินบ่ เล็กก็สิใส่วุ้นเส้นสับลงไปนำพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่หั่น แล้วก็ใส่อัน ต้นขึ้นฉ่ายนะพี่น้องนี่ผักขึ้นฉ่ายหั่น เล็กใส่ลงไปนำให้มันหอมๆพี่น้องจ๋า สิคล้ายๆผัดผงกะหรี่แต่ว่าเล็กสิเอาไปนึ่งเอาพี่น้อง ฝรั่งเขากินเป็นโตบ่เป็นดอกพี่น้องเล็กก็เลยเฮ็ดแบบนี้คล้ายห่อหมก จักจะไกหยังอาหารหมั่วของเล็กล่ะพี่น้อง นี่เล็กก็เอาอัน น้ำมันอีปูมาผสมคุเล่เข้ากันให้มันเข้ากันพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเล็กตั้งหม้อไว้แล้วมันเดือดพี่น้องเล็กก็เลย เทลง พิมพ์เลยพี่น้องเอาพิมพ์มาวางแล้วก็เทลงเลยพี่น้อง เทลงให้มันเต็ม นี่ เทลงให้มันเต็มแบบนี้แล้วก็เอาไปนึ่งพี่น้องจ๋า นี่เล็กสิใส่อันคืนชายเทิงๆนำพี่น้องโปะ ใส่คืนชายโปะอีกจักหน่อย เลยเฮ็ดสองถาด พอดีเลย นี่ ใส่คืนชายโปะจักหน่อย เพิ่มอีก ให้มันหอมๆพี่น้อง มันสิได้ดับคาวอีปูเนาะ เล็กคิดว่าดอก คิดว่ามันเป็นตาแซ่บ เสร็จแล้วก็ไปนึ่งพี่น้อง ยกขึ้นนึ่งเลย นี่ ปิดฝาไว้จะข้าว พี่น้องจ๋า นึ่งมาได้สักพักแล้วพี่น้อง อืมหน้าตาน่าทานเด้ นี่อีกถาดที่สองพี่น้อง เฮ็ดคือกันล่ะเทลงแล้วก็ เอาไปนึ่ง นึ่งสองถาดพี่น้องอุ้ยตัวนี้ไข่หลายพี่น้องเห็นบ่นะไข่อีปูเหลืองๆ ถาดนี้ไข่ไข่ปูหลายพี่น้อง เอาไปนึ่งไว้ให้มันสุกพี่น้องจ๋า นี่เสร็จแล้วหน้าตาออกมาแบบนี้พี่น้องเป็นตากินคักพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ เล็กสิเอิ้นแฟนเล็กมาซีมเบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใดพี่น้องจ๋า สิเอิ้นเพิ่นมาซีมเบิ่ง เพิ่นอยากซีมบ่พี่น้อง
Jag ska inte med på T V.
Nej, nej, det
Du har stängt av.
smaka, nej.
Ja. Mm. Mm. Mm.
Hur är smaken?
Något och lite till.
Liten till.
Mm. Oj.
Är det inte starkt?
Nej, inte så farligt.
แซ่บเพิ่นว่า กินไปสองคำพี่น้อง แฟนเล็ก กินไปสองคำ ถามว่าเผ็ดบ่บ่เผ็ดเพิ่นว่า แซ่บ หยองใส่หล่อให้เฮ็ดกินซื่อๆดอกพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ